สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ที่เรามีโอกาสนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะและดูแต่ละท่านจะขรึมๆกันนะคะหันซ้ายหันขวาทักทายกันดีไหมคะ อาจจะด้วยบรรยากาศหรือเปล่านะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ เราทุกคนที่ได้มาในพระนิเวศของพระเจ้ารวมถึงพี่น้องที่กำลังนมัสการทางออนไลน์ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็มากยิ่งกว่านั้นเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเพลงพิเศษนะคะที่ทีมนมัสการได้ถวายนะคะ พระเจ้าเป็นป้อมปราการและเป็นที่ลี้ภัยแก่เราเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักไม่ต้องกลัวนะคะพระเจ้าทรงอยู่กับเรา ในเช้าวันนี้นะคะเรายังอยู่ใน เรื่องราวของบุคคลที่สำคัญในพระคัมภีร์จริงๆทุกคนก็สำคัญนะคะแต่ก็จะมีบางคนที่มีเรื่องราวที่อยากจะมาหนุนจิตชูใจแก่เรานะคะหัวข้อในเช้าวันนี้นะคะก็คือเมื่อก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงในโยชูวาบทที่1ข้อ1ถึงข้อที่9นะคะ พระธรรมโยชูวาบทที่1ข้อ1ถึงข้อที่9เนี่ยเป็นอีกบททดสอบหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับโยชูวา เมื่อพูดถึงโยชูวาพี่น้องนึกถึงเหตุการณ์อะไรคะ เราจะนึกถึงการที่เขาเป็นตัวแทนนะคะตัวแทน12คนเข้าไปสอดแนม และเขาเป็น2คนที่ยืนหยัดว่าพระเจ้าจะมอบแผ่นดินนี้ให้กับคนอิสราเอล โยชูวาเนี่ยมีอีกบทบาทหนึ่งนะคะเขาเป็นหัวหน้านักรบเขาเป็นยอดนักรบเขาเป็นทหารที่ฝีมือดี แต่เหตุการณ์ในโยชูวาบทที่1ตอนนี้ เขากำลังเปลี่ยนหน้าที่และเปลี่ยนบทบาทใหม่เขาจะเป็นผู้นำคนอิสราเอลต่อจากโมเสสนั่นเองเพราะอะไรเพราะหลังจากที่โมเสสเสียชีวิตแล้วนะคะ พระเจ้าเนี่ยก็สั่งโยชูวาว่าโยชูวาเตรียมตัวเพราะหลังจากนี้เจ้าจะต้องลุกขึ้นและนำชนชาติอิสราเอลไปอย่างแผ่นดินคานาอันนะคะนำคนอิสราเอลเนี่ยข้ามแม่น้ำจอร์แดน ซึ่งแผ่นดินนี้พระเจ้าทรงยกให้กับเขาทั้งหลายเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ดีนะคะพี่น้องคะโยชูวากำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าชีวิตของเราเนี่ยมีเรื่องนะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอในชีวิตของเรา เช่นอายุ ปีนี้31ปีหน้า32นะคะ เรื่องของอาชีพ เรื่องของการงานหรือว่าครอบครัวอื่นๆอีกมากมายเราอยู่กับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงมีอยู่2รูปแบบ1คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการวางแผนของเราเช่นเรื่องของการย้ายงานนะคะการวางแผนเรื่องของการย้ายที่ทำงานการย้ายบ้านการสร้างครอบครัว และอย่างที่2ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันก็คือการที่เราต้องสูญเสียคนที่เรารักไปหรือว่าบางครั้งเราถูกไล่ออกจากงานนี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกระทันหันแม้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราบ่อยๆแต่เราก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ข้าพเจ้าเองก็กลัวการเปลี่ยนแปลงเมื่ออยู่ที่เดิมๆซ้ำๆแต่ในเช้าวันนี้นะคะเราจะมาดูด้วยกันถึงสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยได้ตรัสกับโยชูวาหากจะถามว่าแล้วโยชูวาล่ะกลัวอะไรกลัวอะไรกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ สิ่งที่เราพบในพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะโยชูวากลัวอยู่3สิ่ง อย่างแรกเลย1โมเสสเสียชีวิตแล้ว ผู้นำที่เคยนำอิสราเอลผู้นำที่อยู่ข้างๆโยชูวา โมเสสไปไหนโยชูวาก็ไปที่นั่น โมเสสสั่งให้โยชูวาไปรบโยชูวาก็ไป แต่วันนี้ โมเสสเสียชีวิต โยชูวาอยู่กับโมเสสเป็นเวลา40ปี ในฐานะเพื่อนร่วมงานพี่น้องคิดว่าถ้าเราอยู่กับใครก็ตามเป็นเวลา40ปีเนี่ยเราจะผูกพันไหมคะ ผูกพันแน่นอน วันนี้เขาไม่ได้เพียงสูญเสียผู้นำแต่เขาสูญเสียเพื่อนร่วมงาน เขามีความรู้สึกที่ เสียใจมีความรู้สึกที่เคว้งใจหาย สิ่งที่สองก็คือโยชูวาเนี่ยสิ่งที่โยชูวากลัวในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือว่าเขากลัวความดื้อดึงของชนชาติอิสราเอล อิสราเอลเนี่ยพี่น้องที่รัก ดื้อนะคะเราเจอคนดื้อแล้วอิสราเอลดื้อกว่านะคะอิสราเอลเป็นชนชาติที่ ขี้บ่น บ่นต่อว่าพระเจ้าเสมอเมื่อไม่ได้ดั่งใจก็บ่นต่อว่าพระเจ้าอยากจะกลับไปตายที่อิสราเอล โมเสสเป็นคนหนึ่งที่อดทนกับอิสราเอลเป็นอย่างมากแต่หลังจากนี้พี่น้องโยชูวาคือผู้ที่จะรับหน้าที่แทนโมเสส เป็นอะไรที่ น่ากลัวเหมือนกันนะคะสำหรับโยชูวาเราต้องรับมือกับคนที่ ขี้บ่นดื้อดึงนะคะอย่างที่สามก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ย มาพร้อมกับหน้าที่ที่สำคัญโยชูวาเนี่ยจะต้องนำทัพอิสราเอลออกไปรบไปทำสงครามข้างหน้านำคนอิสราเอลไปยึดครองแผ่นดินต่างๆมากมายที่พระเจ้าได้มอบให้ นี่เป็นสิ่งที่โยชูวากลัวกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น จริงๆแล้วสถานการณ์ที่โยชูวากำลังเผชิญอยู่อาจจะเป็นสถานการณ์เดียวกับเวลานี้ที่เรากำลังเผชิญอยู่ พี่น้องอาจกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมคะแต่เช้านี้พระวจนะของพระเจ้าจะหนุนใจพี่น้องนะคะในบทที่1ถึง9เนี่ยจะเป็นถ้อยคำที่จะหนุนใจแก่เราทุกคนการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราเสมอๆเพราะฉะนั้นเราจะรับมืออย่างไรเราจะเผชิญอย่างไรนะคะอะไรที่จะทำให้เรากล้าที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเสมอๆได้ด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่ตรัสกับโยชูวา อย่างแรกนะคะถ้อยคำที่พระเจ้าตรัส อย่างแรกเลยนั่นก็คือ เราจะอยู่กับเจ้า ในโยชูวาบทที่1ข้อ5 6 9นะคะที่ผู้นำได้อ่านไปพระเจ้าบอกว่าโยชูวาไม่ต้องกลัวเราอยู่กับเจ้า สาเหตุหนึ่งที่มนุษย์เนี่ยกลัวการเปลี่ยนแปลง คือการคิดว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างๆเราจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอย่างโดดเดี่ยวไหมณเวลานั้นโยชูวารู้สึกโดดเดี่ยวไม่มั่นใจกลัวว่า ในฐานะที่เป็นผู้นำเขาจะสามารถดูแลคนอิสราเอลได้ไหมในฐานะที่เขาเป็นผู้นำต่อจากโมเสสเนี่ยเขาจะทำได้ดีกว่าโมเสสไหมเวลานี้โมเสสไม่ได้อยู่ข้างๆเขาเวลาที่เขามีปัญหาเนี่ยเขาจะปรึกษาใครแต่วันนี้นะคะพระเจ้าบอกกับเขาว่า พระเจ้าทรงอยู่กับโยชูวาพระองค์ตรัสดังนี้ว่าเราอยู่กับโมเสสมาแล้วฉันใดเราจะอยู่กับเจ้าข้อที่9นะคะพระเจ้าตรัสอีกครั้งและย้ำอีกครั้งว่าอย่าตกใจหรือกลัวเลยเพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใดพระเยโฮวาห์พระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเจ้า พี่น้องคะในข้อนี้เนี่ยพระเจ้าตรัสอย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะว่าถึงแม้โมเสสจะสิ้นชีวิตแล้วแต่พระประสงค์ของพระเจ้าและน้ำพระทัยที่มีต่อคนอิสราเอลเนี่ยยังเป็นเช่นเดิม โมเสสอาจจะไม่ได้อยู่ข้างๆโยชูวาแล้วก็จริงแต่วันนี้พระเจ้าผู้ทรงมีพระชนอยู่จะอยู่ข้างๆโยชูวาเสมอไม่ได้หยุดหรือไม่ได้จบแค่โมเสสพระเจ้าไม่ได้บอกว่าเอาละ โมเสสสิ้นชีวิตแล้วเราไม่อยู่กับเจ้าแล้วไม่แต่พระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่าเราจะอยู่กับเจ้าไม่ว่าเจ้าไปในถิ่นฐานไหนเราจะอยู่กับเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระสัญญานี้เนี่ยมาถึงชีวิตของเราทุกคนด้วยเช่นกัน พระเจ้าทรงอยู่กับเรา และการรับรู้และมั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเนี่ยจริงๆเป็นหลักแก่นของความเชื่อคริสเตียนและเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดและเป็นวิธีแก้ปัญหามากมายในชีวิตของเราเพราะการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงโดยไม่ได้มั่นใจหรือเชื่อว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยเนี่ยเรามักจะมีท่าทีที่ตอบสนอง ที่แตกต่างออกไปเช่นเรากลัว มีใครไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงไหมคะ เรากังวลเราเครียดเราโกรธแต่หากเรามั่นใจว่าวันนี้เราจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงโดยมีพระเจ้าทรงอยู่ข้างๆ ท่าทีของเราจะเปลี่ยนไปเราจะวางใจเราจะมั่นใจเราจะตอบสนอง เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะคะการที่เราสัมผัสว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเนี่ยไม่เพียงความอุ่นใจแต่มันจะเป็นพลังให้กับเรา พลังในการที่เราจะก้าวไปพลังในการที่เราจะเผชิญ กลัวไหมก็กลัวแต่พระเจ้ามั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่ข้างๆเราเราจะก้าวไปเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทุกครั้งที่คนของพระเจ้าเนี่ยต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงพระองค์จะตรัสเสมอว่าเราอยู่กับเจ้า ตัวอย่างเช่นยาโคบนะคะเมื่อยาโคบต้องออกจากบ้านเนื่องจากความขัดแย้งที่เกิดในครอบครัว เมื่อเขาหลับพระเจ้าทรงมาหาเขาพระเจ้าทรงบอกกับยาโคบว่าเราอยู่กับเจ้าและจะพิทักษ์รักษาเจ้าในทุกแห่งหน พระเจ้ารับประกันกับคนอิสราเอลว่าอย่ากลัวเลยเราอยู่กับเจ้าเราจะชูกำลังของเจ้า และเช่นเดียวกันพระเยซูคริสต์ก็ตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า เราจะอยู่กับเจ้าและสถิตอยู่กับเจ้าเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคและความมั่นใจเช่นนี้แหละพี่น้องที่ทำให้อาจารย์เปาโลเนี่ยกล้าพูดออกมาว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า พระเจ้าทรงอยู่กับเราทุกคนที่นี่นะคะไม่มีใครโดดเดี่ยวเมื่อต้องก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงพระเจ้าทรงอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นเราบอกคนซ้ายมือคนขวามือของเราดีไหมคะว่าพระเจ้าอยู่กับท่านอย่ากลัว อาเมนนะคะ เมื่อก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกแล้วนะคะเรามีพระเจ้าที่อยู่ข้างๆเราเสมอ อย่างที่สองนะคะถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสกับโยชูวานอกจากการยืนยันว่าเราไม่ทิ้งเจ้านะเราอยู่กับเจ้านะอย่างที่สองคือพระองค์บอกว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญอย่าตกใจหรือกลัวเลยในโยชูวาบทที่1ข้อ6 7 9นะคะพระเจ้าย้ำกับโยชูวาถึง3ครั้งในข้อนี้ในพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญลุกขึ้น ลุกขึ้นข้ามแม่น้ำจอร์แดนลุกขึ้นไปสู้กับการเปลี่ยนแปลงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดลงมือทำด้วยความเชื่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโยชูวาตอนนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่โยชูวาเองก็กลัวแต่พระเจ้าหนุนใจโยชูวาว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด สองสิ่งที่โยชูวากลัวนะคะต่อจากนี้ก็คือว่า1โยชูวาต้องเจอกับแรงกดดันจากชนชาติที่ดื้อดึง เจอชนชาติที่เรียกร้องสูงเมื่อได้ดั่งใจอย่างที่บอกไปอยากจะกลับไปอียิปต์อย่างเดียวทั้งๆที่รู้ว่าอียิปต์เนี่ยมันไม่ได้ดีเลยนะคะเป็นประเทศที่เขาต้องตกเป็นทาสแต่พระเจ้ากำลังเตรียมแผ่นดินที่ดีกว่านี้แต่ทุกครั้งที่เขาเจอกับปัญหาเจอความทุกข์ใจเขาบอกอย่างเดียวว่า กลับไปตายที่อียิปต์ดีกว่า พระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่านี่คือสิ่งที่ท่านจะเจอ โยชูวาจะต้องเจอกับการทดสอบโยชูวาจะต้องเจอกับปัญหาบางครั้งเขาต้องเจอกับความพ่ายแพ้ความเจ็บปวดและน้ำตาแต่พระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่าจงเข้มแข็งเถิด เพราะว่าอะไร เพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเขาพระเจ้าจะเป็นกำลังพระเจ้าจะเป็นพลังให้กับเขาและพระองค์รู้ว่าโยชูวาเนี่ยต้องเผชิญอะไรอะไรอะไรบางอย่างในอนาคตซึ่งเป็นสิ่งที่ เจ็บปวดและบางครั้งอาจจะทำให้เขารู้สึกท้อใจ แต่สิ่งที่พระเจ้าบอกกับโยชูวาคือให้เขาหนักแน่นหนักแน่นในการลุกขึ้นไปสู่แผ่นดินนี้ด้วยการทรงนามของพระเจ้า จริงๆแล้วหลักการของพระเจ้ากับหลักการความจริงของชีวิตเราก็ ไปด้วยกันสอดคล้องกันเมื่อเราก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าเราอาจจะเจอความเจ็บปวดเราอาจจะเจอปัญหาบางครั้งเราอาจจะมีน้ำตา ถ้อยคำนี้นะคะพระเจ้าไม่ได้เพียงตรัสกับโยชูวาแต่พระเจ้าตรัสกับเราทุกคนณที่นี้ว่าจงเข้มแข็ง จงอดทนนะคะเข้มแข็งและอดทนความเข้มแข็งนี้มาจากไหนก็การที่เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่ข้างๆเราพระเจ้าจะทรงนำเราพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้กับเรา พระองค์สัญญาเลยว่าเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้าเพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า พี่น้องคะวันนี้หากเรากำลังเผชิญกับ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลย มันท้อใจและเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะก้าวไปวันนี้นะคะถ้อยคำของพระเจ้าหนุนใจเราว่าจงเข้มแข็ง สิ่งที่พระเจ้ากำลังจะบอกกับโยชูวาอย่างที่สองคือว่าโยชูวาต้องเผชิญกับสงครามที่อยู่ข้างหน้า ใช่โยชูวาเป็นนักรบที่ฝีมือดี โยชูวาเป็นยอดฝีมือแต่ สงครามครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม โยชูวาจะต้องเผชิญกับภาระอันใหญ่หลวงในการบุกยึดแผ่นดินคานาอานที่เต็มไปด้วยความยากลำบากชาวคานาอานเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็ง และป้อมปราการของเขาเนี่ยมั่นคงพระเจ้าจึงหนุนใจเขาว่าจงกล้าหาญ กล้าหาญที่จะออกไปยึดแผ่นดินออกไปรบกับศัตรูเพราะว่าไม่ว่าเขาจะก้าวไปในที่ใดก็ตามพระเจ้าบอกเลยว่าเราจะมอบแผ่นดินนี้ให้กับเจ้าเราจะประทานชัยชนะให้กับเจ้า เมื่อพูดถึงความกล้าหาญนะคะข้าพเจ้าเองก็นึกถึงเด็กหนุ่มหรือว่าชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาเป็นคนหนึ่งที่กล้าหาญในการที่จะสู้รบกับคนที่ตัวใหญ่กับเขานั่นก็คือดาวิด เราจำเหตุการณ์ดาวิดสู้กับโกลิอาทได้ใช่ไหมคะดาวิดเนี่ยเป็นเพียงเด็กน้อยตัวเล็กๆแต่เขากล้าในการที่จะ ต่อสู้กับชายที่ชื่อโกลิอัทเขากล้าท้าที่จะรบกับโกลิอัทสิ่งที่ดาวิดบอกก็คือว่า ท่านมาหาข้าพเจ้าด้วยดาบด้วยหอกและด้วยหอกซัดแต่ข้าพเจ้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอล ความกล้าหาญนี้ของดาวิดมาจากการที่เขาเชื่อในพระเจ้าเขามั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเขาและพระเจ้าเนี่ยก็มอบโกลิอัทเนี่ยให้กับเขาเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องที่รักดาวิดมั่นใจว่าพระเจ้าจะประทานให้เขาแน่ๆเขาจึงมีใจกล้าหาญและสามารถล้มโกลิอัทได้ ขอพระเจ้าประทานความกล้าหาญเช่นนี้แก่เราทุกคนเช่นเดียวกันมันไม่ง่ายเลยนะคะในบางครั้งที่เราจะต้องก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงบางเรื่องบางอย่างแต่วันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้เรากล้าหาญนะคะกล้าหาญและเข้มแข็งเมื่อเราต้องก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมเช่นเปลี่ยนงานคุณจะต้องเจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆย้ายถิ่นฐานคุณจะเจอสภาพแวดล้อมใหม่เปลี่ยนสถานที่เรียนคุณจะเจอเพื่อนร่วมห้องใหม่ แต่ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะมาในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ อยากจะให้ถ้อยคำของพระเจ้าในตอนนี้บอกกับเราว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญที่จะก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงและมั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่ข้างๆเราเสมอ หลังจากที่เราได้รับการหนุนใจจากพระเจ้านะคะ เรามองการเปลี่ยนแปลงใหม่เราไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเราจะกล้าในการที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงได้ อย่างที่3นะคะที่พระเจ้าได้ตรัสกับโยชูวาและหนุนใจเขาว่าอย่ากลัวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็คือยึดพระวจนะของพระเจ้าเป็นหลักโยชูวาบทที่1ข้อ7ถึง9นะคะข้อ7ถึงข้อ8นะคะพระเจ้าได้บอกว่า โยชูวาจะต้องยึดพระวจนะของพระเจ้าเป็นหลัก เมื่อโยชูวาเนี่ยต้องก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงข้อแรกพระเจ้าบอกกับเขาว่าพระเจ้าอยู่กับเขาเขาไม่ต้องโดดเดี่ยวเขาไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวเขาไม่ได้ไปคนเดียวแต่พระเจ้าทรงอยู่กับเขาข้อที่2ก็คือพระเจ้าหนุนใจโยชูวาว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดข้อที่3เป็นข้อที่สำคัญ ที่พระเจ้าตรัสกับโยชูวาก็คือจงยึดพระวจนะของพระเจ้าเป็นหลักอยากจะให้พี่น้องทำสิ่งหนึ่งด้วยกันนะคะ เราเปิดในโยชูวาบทที่1ข้อ7ถึง8วันนี้เรานำอาวุธของเรามาไหมคะ เราเปิดด้วยกันนะคะ โยชูวาบทที่1ข้อ7ถึง8นะคะ ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆสำหรับ ความกล้าหาญในการที่เราจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง เราจะอ่านถ้อยคำนี้ไปพร้อมๆกัน มองเห็นไหมคะ โอเคถ้าพี่น้องที่ สามารถมองดูข้างหน้าได้นะคะเราอ่านถ้อยคำนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ พระองค์ตรัสว่าระวังที่จะกระทำตามบัญญัติทั้งหมดซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าไว้นั้นอย่าหลีกเลี่ยงจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวามือหรือทางซ้ายเพื่อว่าเจ้าจะไปในถิ่นฐานใดเจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดีอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้าแต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการและเจ้าจะมีความจำเริญและเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดี พระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่าจงยึดหลักพระวจนะของพระเจ้ายึดพระวจนะของพระเจ้าในการทำทุกสิ่งในทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลบริหารคนอิสราเอลนะคะถ้าโยชูวาอยากจะประสบความสำเร็จและยึดแผ่นดินนี้ได้เขาจะต้องเป็นคนที่ยึดหลักพระวจนะของพระเจ้าเป็นหลักในการทำทุกสิ่ง เช่นเดียวกันนะคะอย่างที่ข้าพเจ้าได้บอกไว้ว่าเมื่อเราก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมจะไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมจะมีบางสิ่งที่เกิดขึ้นจะมีสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นเราอาจจะไม่คุ้นเคยกับเหตุการณ์นั้น เราอาจจะมีการต่อสู้ในจิตใจเคว้งมีคำถามว่าทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับเราเราจะทำยังไงเราจะไปอย่างไรตัดสินใจอย่างไร ทุกสิ่งอาจจะเปลี่ยนไปแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนนั้นก็คือพระวจนะของพระเจ้า มัทธิวบทที่24ข้อ35นะคะได้กล่าวไว้ว่าฟ้าและดินจะล่วงไปแต่ถ้อยคำของเราจะสูญหายไปก็หามิได้ พระวจนะของพระเจ้าจะไม่มีวันเปลี่ยนไปและพระวจนะของพระเจ้านะคะจะยึดเหนี่ยวแก่จิตใจของเราจะเป็นสติปัญญาเป็นคำตอบแก่เราเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักอยากจะหนุนใจเราเช่นนี้ว่าไม่ว่าเราจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนก็ตามขอให้เรายึดหลักพระวจนะของพระเจ้าเป็นหลักในชีวิตของเราแม้ว่าเราอยากจะสร้างครอบครัวขอให้เราสร้าง ในหลักการของพระเจ้าไม่ว่าเราต้องย้ายถิ่นฐานหรือว่าย้ายการทำงานขอให้เรายึดหลักการของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นอันดับแรกในชีวิตของเรานั่นเองท่านจะต้องยึดหลักการของพระเจ้านะคะและพระสัญญาของพระองค์บอกว่าเมื่อถ้าสมมติท่านเนี่ยยังมีความเจริญและอยากจะสำเร็จเนี่ยท่านจะต้องยึดหลักการของพระเจ้าเป็นอันดับแรกในชีวิตของเรา หลักการของพระเจ้าอยู่ที่ไหนก็อยู่ในพระคัมภีร์พระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะหลักการของพระเจ้าอยู่ที่นี่ หลักการของพระเจ้าเนี่ยเราไม่ต้องเสียเงินไปเราไม่ต้องเสียเงินไปซื้อให้แพงๆแต่หลักการของพระเจ้าอยู่ในหนังสือเล่มนี้ มีทั้งถ้อยคำที่จะหนุนใจเราถ้อยคำที่เตือนสติเราถ้อยคำที่จะ นำเรานะคะเป็นถ้อยคำที่จะวางแผน พี่น้องที่รักเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเต็มไปด้วยหลักการมากมายที่จะใช้ในชีวิตของเราเพราะฉะนั้น ขอให้เรายึดหลักการพระวจนะของพระเจ้าเป็นหลักในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ เขาจะต้องทำ3ประการอย่างที่ได้บอกไปนะคะในครั้งนี้ก็คือ1อย่าให้พระบัญญัติห่างไปจากปากของเจ้า อย่างที่บอกไปโยชูวาจะต้องใช้พระวจนะของพระเจ้าในการปกครองในการบริหารและการสั่งสอน คนรุ่นต่อๆมานะคะเขาจะต้องใคร่ครวญพระบัญญัติของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน เขาจะต้องไตร่ตรองพระวจนะของพระเจ้าให้พระวจนะนั้นเป็นชีวิตทั้งเวลาหลับและเวลาตื่น การที่เราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้านะคะพระวจนะของพระเจ้านั้นจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันกับเราและเราจะ มั่นใจในเสียงของพระเจ้ามั่นใจในการทรงนำของพระเจ้ามากขึ้นอย่างที่3ก็คือเขาจะต้องระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้ การอ่านพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่ดีการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าก็ไม่เพียงพอสิ่งที่สำคัญก็คืออ่านแล้วศึกษาแล้วมีความรู้แล้วจะต้องทำตามด้วย จะมีประโยชน์อะไรถ้าเราอ่านทุกวัน ท่องได้ด้วยแต่ไม่นำเอาไปใช้เลย ไม่มีประโยชน์ ยากอบได้พูดถึง สิ่งนี้นะคะได้อย่างน่าสนใจและเตือนสติเราในบทที่1ข้อ22ถึง25นะคะบอกว่าท่านทั้งหลายจงเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะนั้นไม่ใช่เป็นแต่เพียงผู้ฟังเท่านั้นซึ่งเป็นการลวงตนเองเพราะว่าถ้าผู้ใดฟังพระวจนะและไม่ได้ประพฤติตามผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตัวเองในกระจกเงาเพราะว่าเมื่อดูตัวเองแล้วก็ไปแล้วก็ลืมในทันทีว่าตัวเองเป็นอย่างไรแต่ผู้ที่พิจารณาดูนะคะซึ่งเป็นพระบัญญัติแห่งเสรีภาพและตั้งอยู่ในธรรมบัญญัตินั้นมิได้เป็นผู้ฟังแล้วก็หลงลืมแต่เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามผู้นั้นก็จะได้รับความสุข ข้อนี้สำคัญนะคะพี่น้องเรา เรียนพระคัมภีร์ทุกวันทุกเช้าเรามีความรู้ เรามีความเข้าใจแต่จะไม่มีประโยชน์เลยถ้าวันนี้เราไม่ได้นำพระวจนะของพระเจ้าไปใช้ในชีวิตของเรา การฟังพระวจนะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญแต่การเชื่อฟังและปฏิบัติตามนั้นสำคัญยิ่งกว่า วันนี้นะคะจึงอยากจะหนุนใจนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราเสมอๆแต่วันนี้เราจะมองในมุมมองใหม่เราจะไม่กลัวแต่เราจะกล้าที่จะก้าวสู่การเปลี่ยนแปลง เพราะหนึ่งเราไม่ได้เผชิญอย่างโดดเดี่ยวพระเจ้าทรงอยู่กับเรา สอง ถ้อยคำของพระเจ้าหนุนใจเราว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตในการเปลี่ยนแปลงจะเกิดอะไรขึ้น เราจะเจออะไรบ้างแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญและอย่างที่สามก็คือ ให้เรายึดพระวจนะของพระเจ้าเป็นหลักการเป็นหลักในชีวิตของเราในการตัดสินใจของเรานั่นเอง ถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะจะเป็นที่หนุนจิตชูใจแก่เราทุกคน เมื่อเราก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะเราจะเผชิญด้วยความเข้มแข็งและเราจะมั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าพระบิดาที่รักขอบคุณพระองค์สำหรับความรัก พระเจ้าที่รักเรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตของเราตลอดเวลา และบางครั้งเกิดขึ้น ในเรื่องที่เราไม่คาดคิด แต่วันนี้พระองค์เจ้าค่ะถ้อยคำของพระเจ้าที่ตรัสกับโยชูวานั้นมาถึงเราทั้งหลาย ว่าเราไม่ได้เผชิญคนเดียวแต่พระเจ้าทรงอยู่กับเราแม้ว่าเราจะอยู่ในถิ่นฐานไหนเราจะไปที่ใดก็ตามพระเจ้าทรงอยู่กับเราและถ้อยคำของพระองค์หนุนใจเรามากยิ่งกว่านั้นว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดกล้าหาญในการที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้เข้มแข็งและอดทนโดยมีพระเจ้าทรงอยู่ข้างๆเราพระเจ้าที่รักและมากยิ่งกว่านั้นพระองค์ให้พระวจนะแก่เราทุกคนพระคำของพระเจ้าที่เราทุกคนจะยึดในการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตเพราะหลักการและพระวคำของพระเจ้านั้นเป็นจริงในชีวิตของเราพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดนำเราที่ถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้จะเป็นที่หนุนจิตชูใจแก่เราจะเป็นที่เข้าใจแก่เราและจะเป็นที่ชื่นชมยินดีแก่เราเราจะมองภาพและมุมมองของการเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยความชื่นชมยินดีที่มาจากพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ